ดิฉันสมัครได้เลยดิฉันนอนติดเตียงเก่งมาก
อันนั้นเป็นผู้ป่วยแล้วครับถ้าติดเตียง
ต่อยกับกูเลย
การพักผ่อนถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์เราทุกคนนะครับ เชื่อไหมครับ ถ้าหากว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ มันจะส่งผลต่อร่างกายนะครับทำให้สุขภาพของเรานั้นทรุดโทรมลงไป เคยมีปัญหาไหมครับว่าตื่นนอนขึ้นมาแล้วเกิดปัญหาปวดคอปวดไหล่ปวดหลังนะครับผมปัญหาเหล่านี้ครับผมมีตัวช่วยครับจะทำให้ทุกท่านสามารถหลับสบายนะครับ แล้วก็ขจัดปัญหารบกวนใจเหล่านี้ได้ทันทีนะครับ ผมขอแนะนำหมอนหนุนยางพารา Lotus Neck Massage ผ่อนคลายศีรษะ คอบ่าไหล่ ตอบโจทย์การนอนหลับที่ถูกหลักสรีรศาสตร์ และสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ เรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่าครับ ด้วยร่องคลื่นนะครับของหมอนที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนนะครับ เพื่อรองรับการกดทับของสรีระของเรานะครับ ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศีรษะคอบ่าไหล่นะครับทำให้เรานะครับผ่อนคลายในการนอนนะครับ ด้วยดีไซน์รูปทรงที่ออกแบบมาเฉพาะให้มีทรงสูงและต่ำในแต่ละด้าน เพื่อให้ทุกค่ำคืนเต็มเปี่ยมด้วยการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และตอบโจทย์สัมผัสกับทุกท่านอนของคุณ ที่สำคัญนะครับ หมอนนี่ยังครับปกป้องตัวเลือดตัวไรฝุ่นนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับหมดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยครับ เรียกว่าเป็นหมอนแห่งสุขภาพจริง ๆ ครับ นอกจากนี้ผ้าหุ้ม ไอ บิส Smart Cover มีคุณสมบัติในการดูดซับกักเก็บและปลดปล่อยพลังงานความร้อน ได้โดยไม่ทำให้อุณหภูมิรอบๆ เกิดการเปลี่ยนแปลง จะปรับอุณหภูมิให้สมดุลกับการนอนของเราเป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่าฉลาดสุดๆ smart สุดๆ เลยนะครับผม ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่างมีความยืดหยุ่นสูง จัดเรียงกระดูกสันหลังให้ถูกต้อง ช่วยถ่ายเทอากาศได้ดี ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อราและไรฝุ่น ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและครอบครัวของคุณ คุณสมบัติดีขนาดนี้นะครับ ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะครับ ตอบโจทย์การนอนหลับที่ถูกหลักสรีรศาสตร์ และสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ หมอนหนุนยางพารา Lotus Neck Massage
ทำไม maybe คะ
ทำไมอะครับ
คือฉันฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่เขาต้องพูดถึงปัญหาให้มากกว่านี้อะ communication ดี
Communication ดี ใช่ ก็คืออาจจะต้องพูดแตะเรื่องประสบการณ์สักนิดนึง
ถูกต้องถูกต้อง
แต่โดยรวมก็ดีนะ ผมก็ชอบก็คือสื่อสารเข้าใจง่าย
ในเรื่องของการนำประสบการณ์อย่างที่ป้าตือมาพูดเนี่ย อันนี้ก็น่าจะสำคัญ
มันก็เหมือนขาดไปนิดนึงเนาะ
ก็เลย ใช่
ติดตามนักนอนทั้ง เก้า คนได้แบบ non-stop ที่เพจ Facebook Mattress City และเว็บไซต์ mattress city dot co dot th
แล้วเจอกัน สิบเก้า มกราคมนี้